สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile ช่วงนี้ครับปลายเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ คาดว่าอีกไม่นานครับกำลังจะมีมือถือเปิดตัวใหม่ จากค่าย Oppo ครับก็คือ Oppo A หกสิบ หรือว่า A หกสิบ ครับรองรับ สี่จี เป็นมือถือที่ราคาหลักพันนะครับส่วนราคาจะอยู่ที่ท้ายคลิป วันนี้ครับแอดมินได้รวบรวมข้อมูลจากในและก็ต่างประเทศ มาบอกกล่าวเล่าสเปคกันเผื่อเพื่อนๆครับที่กำลังมองหามือถือจากค่าย Oppo อยู่ ดูไว้เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อ ต่อมาครับมาดูทางด้านสเปคหน้าจอแสดงผลสำหรับเจ้า Oppo A หกสิบ จอที่ใช้ครับจะเป็นจอ แอล ซี ดี จอขนาดใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หน้าจอครับปรับได้สูงสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดจอครับ เอช ดี Plus ยังไม่ถึงกับ Full เอช ดี Plus นะครับสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของความสว่างหน้าจอครับปรับได้สูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ นิต นิตก็คือค่าความสว่างหน้าจอครับเมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้งค่ายิ่งสูงจะได้เห็นชัดๆนะครับเมื่อเราเล่นกลางแดดกลางแจ้ง ในส่วนโครงสร้างของจอภาพครับก็จะเป็นกล้องหน้าที่อยู่ใต้จอทำให้ดูสวยหรูหราทันสมัยไปอีกแบบครับในมือถือที่ราคาไม่แพง ต่อมาครับมาดูทางด้านสเปคกล้องถ่ายรูปสำหรับเจ้า Oppo A หกสิบ กล้องหน้านะครับความละเอียดกล้องจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ค่า เอฟ สองจุดศูนย์ ในส่วนของกล้องหลังครับก็จะมีกล้องอยู่ สอง ตัว เลนส์หลักครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ค่า เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์กล้องช่วยอีกตัวหนึ่งครับความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ค่า เอฟ สองจุดสี่ มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี การดีไซน์โมดูลกล้องด้านหลังครับก็จะคล้ายคลึงกับรุ่นก่อนหน้านี้อย่างเช่น Oppo เอ ห้าแปด ในส่วนของงานวิดีโอคาดว่าจะถ่ายได้สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาที ต่อมาครับมาดูทางด้านระบบปฏิบัติการสำหรับเจ้า Oppo A หกสิบ รันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ เวอร์ชันล่าสุด ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดณขณะนี้ ในส่วนของหน่วยประมวลผลนะครับ ซี พี ยู จะใช้เป็นตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ จี พี ยู ครับจะใช้เป็นตัว Adreno หกหนึ่งศูนย์ ก็จะเจอได้ครับในมือถือเกรดราคา ห้าหก พัน ทั่วๆไป เรามาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu นะครับเป็นข้อมูลจากต่างประเทศคะแนนรวมที่ทดสอบออกมาได้ครับ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานทั่วๆไปครับได้สบายๆ มาดูทางด้านหน่วยความจำอาจจะมีแบ่งขายอยู่ สอง สเปค ก็จะแบ่งขายตามราคานะครับรุ่นแรม แปด กิกะไบต์ ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และก็แพงขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็คือรุ่นแรม แปด กิกะไบต์ ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ จุดนี้ครับเลือกได้ตามความเหมาะสมตามงบประมาณของเรา ต่อมาครับมาดูจุดเด่นสเปคทางด้านอื่นๆของเจ้า Oppo A หกสิบ จุดเด่นของ Oppo A หกสิบ นะครับ อย่างแรกก็คือได้ลำโพงคู่สเตอริโอ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ราคาไม่แพงมากครับ ได้ลำโพงคู่สเตอริโอ และก็ยังสามารถปรับ volume เสียงครับสูงสุดได้อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นครับ ไอ พี ห้า ซี สามารถโดนละอองน้ำละอองฝนแล้วเช็ดออกได้สบายๆครับสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนด้านล่างของเครื่องจะเป็นช่องลำโพง พอร์ตชาร์จแบบ Type C ช่องไมค์สนทนา และก็ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับเจ้า Oppo A หกสิบ บางเพียง เจ็ดจุดหกแปด มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม ก็ถือว่าเป็นมือถือที่บางเบาครับ จับถือง่ายกระทัดรัด ในส่วนของระบบชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ให้มาไซส์มาตรฐานครับก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว SuperVOOC สี่สิบห้า วัตต์ ก็เป็นจุดเด่นจุดขายของยี่ห้อ Oppo อยู่แล้วครับตรงนี้ สุดท้ายนี้ครับเรามาดูเรื่องราคาการวางจำหน่ายสำหรับเจ้า Oppo A หกสิบ จะมีการแบ่งขายอยู่ สอง สเปคนะครับ รุ่น แรม แปด กิกะไบต์ ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของรุ่น แรม แปด กิกะไบต์ ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาที่วางจำหน่ายครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้ครบเครื่องการใช้งานทั่วไป โซเชียล เล่นเกม ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอทั่วๆไปครับ ได้สบายๆเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจ ชอบก็จัดได้เลยครับสำหรับ Oppo A หกสิบ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ